สวัสดีครับนะครับสวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 31 มีนาคม 2565 นะครับวันนี้พวกอาจารย์อาร์มอีกเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางดีๆที่นี่นะครับที่ช่องอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับผมเอาหน้าสำหรับวันนี้นะครับผมมีแนวทางดีมาฝากเช่นเคยนะครับสำหรับฮานอยพิเศษปกติรวมไปถึงฮานอย VIP นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ3ตัวนะครับฮานอยพิเศษออก 594 55 นะครับเบิ้ลก็ยังมาแบบตามสถิติที่ผมเคยบอกไว้เลยคลิปก่อนหน้านี้ว่านะครับตลอดทั้งปีนะครับสายล่าเสียวล่าเบิ้ลเนี่ยสามารถจัดได้จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับถ้าใครมีทุนที่จะลงทุนนะครับก็ล่าเสียวได้เลยสำหรับเบิ้ลนะครับก็ใช้ทุนไม่เยอะนะครับฮานอยปกตินะครับออก 91498 นะครับ 91498 นะครับฮานอย VP ออก 10849 นะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเด่นรองว่าจะเอาอะไรดีนะครับ เด่นรองส่วนนะครับสูตรข้าวต้มมัดก็เหมือนเดิมนะครับเราก็เอาเด่นรองมารวมกันเนาะนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับวันนี้นะครับฮานอยพิเศษผมให้เด่น3รอง8นะครับฮานอยปกติผมให้เด่น0รอง4นะฮานอย VIP ผมให้เด่น7รอง9นะครับก็จะเป็น380479 380479นะครับจะเป็น38 30 34 37 39นะครับ80 84 87 89นะครับ04 07 09 47 49แล้วก็79ไปกับตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนำทางเท่านั้นนะครับถ้าใครชอบก็ตามเด้อนะครับ แต่เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เม็ดเดียวกันต่อเลยนะครับเมื่อวานนี้มันมีเบิ้ลนะครับแล้วก็8ยังไหลอย่างชัดเจนเลยนะครับ8ยังไหลชัดเจนแล้วก็แต่ว่ามันมาสะดุดเจอ49นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เจอ49ตัวที่มันตกค้างอยู่หลายวันที่มันอั้นที่มันยังไม่มาเนี่ยที่มันยังไม่พาเราวิ่งนะ ผมว่านะครับ3แล้วแหละนะครับวันนี้3เพราะอะไรเจอ49แล้วก็เจอ8ไหลเจอ08ด้วยยิ่งมาเจอ08ผมมั่นใจได้เลยว่าวันนี้3น่าจะเป็นตัวชงด้วยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันพฤหัสบดีที่31มีนาคม2565นี้นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE VIP สามารถแอดมาที่ @333 ได้เลยนะครับวันนี้นะครับก็ขออำนวยพรชัยให้ทุกคนโชคดีมีชัยครับได้กำไรอย่างล้นหลามนะครับสวัสดีครับ